วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปป้อมละหอ ป้อมแห่งนี้เป็นหนึ่งในสามของป้อมใหญ่ที่ราชวงศ์โมกุลสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ป้อมละหอเป็นป้อมขนาดใหญ่สร้างทับฐานของป้อมเดิม ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ในป้อมละหอมีอาคารน้อยใหญ่จำนวนมาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรท้องพระโรงหน้า สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว เป็นสถานที่เสด็จออกว่าราชการทั่วไป และพบปะประชาชนของจักรพรรดิโมกุลเมื่อเสด็จอยู่ที่ละหอป้อมปราการเป็นพระราชวังที่ประทับของจักรพรรดิด้วย มีการต่อเติมหลายยุคหลายสมัย เมื่อไม่เสด็จประทับเป็นที่อยู่ของเจ้าผู้ครองนคร มีการประดับประดาลวดลายเขียนเครือเถา นก ไม้ มีตำหนักที่ใช้กระจกประดับเป็นลวดลาย ซึ่งถือเป็นของสูงศักดิ์ในสมัยนั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรแบบจำลองทัชมาฮาลภายในพิพิธภัณฑ์ป้อมละหอแบบจำลองมีขนาดกว้าง สิบ ฟุต หก นิ้ว สูง เก้า ฟุต สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เดิมแบบจำลองนี้ นายเบอร์นี่ให้พิพิธภัณฑ์ฟิสวิลเลียม เมืองเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ ต่อมาย้ายไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์วิกตอเรียอัลเบิร์ตในกรุงลอนดอน เมื่อปากีสถานได้เอกราช อังกฤษยกให้เป็นของขวัญเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรพระราชวังของกษัตริย์จาฮันกี พระราชวังนี้สร้างเป็นศิลปะแบบฮินดู บนเสาของพระราชวังทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง นกยูง และสิงโต นอกจากนี้ได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์อีกแห่งภายในป้อมละหอ จัดแสดงโบราณวัตถุสมัยโมกุล และสมัยมหาราชา ผู้ครองนครละหอ เช่น ปูนปั้นเป็นรูปพระหัตถ์ของมหาราณีของมหาราชารณชิตสิงห์ผู้ครองนครหลังจากที่โมกุลเสื่อมอำนาจ อาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องทรมานร่างกายแบบโบราณ ม้าศึกของมหาราชารณชิตสิงห์ รวมทั้งทอดพระเนตรตำหนักกระจกสร้างด้วยหินอ่อน ประดับกระจกที่นำมาจากจีนและไซปรัส และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม และทอดพระเนตรทิวทัศน์เมืองละหอจากป้อมปราการ ป้อมละฮอนี้ราชวงศ์โมกุลสร้างราชวงศ์นี้กำเนิดในเอเชียกลางและได้ตีหัวเมืองต่างๆในเอเชียกลางจำนวนมากแผ่ขยายอำนาจมาในแถบประเทศอินเดียปากีสถานในปัจจุบันในภูมิภาคเอเชียใต้ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมาได้เริ่มก่อตั้งฐานที่มั่นที่เมืองละฮอรัฐปัญจาบก่อนที่กษัตริย์องค์ต่อมาได้ตัดสินพระทัยย้ายฐานที่มั่นเข้าไปในตอนในของประเทศปัจจุบันคือรัฐอุตตรประเทศของอินเดีย และต่อมาถูกรุกรานจากกองทัพเปอร์เซียและกองทัพอัฟกันและในที่สุดถูกกองทัพของจักรวรรดิอังกฤษรุกรานตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เป็นต้นมา ราชวงศ์โมกุลได้เสื่อมลงตามลำดับกษัตริย์องค์สุดท้ายคือกษัตริย์บาฮาดูชาที่สองได้ถูกรัฐบาลอังกฤษจับขังและสิ้นพระชนม์ที่กรุงย่างกุ้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า เมื่อราชวงศ์โมกุลเสื่อมพวกสิกได้ขึ้นเป็นมหาราชายึดครองละฮอและในที่สุดก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปสุเหร่าบาดชาฮีกษัตริย์ออรังเซบได้มีพระบัญชาให้สร้างสุเหร่าบาดชาฮีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบเจ็ด สร้างด้วยหินแดงและหินอ่อนจากเมืองชัยปูและอัคราประเทศอินเดีย มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่โออาเพราะกว้างและสูงสมส่วน ลักษณะสถาปัตยกรรมคล้ายกับสุเหร่าจามาที่กรุงเดลีด้านหน้าของสุเหร่าบาดชาฮีมีบันได ยี่สิบสอง ขั้นก่อนเข้าสู่อาคารหลักของสุเหร่าซึ่งตกแต่งด้วยการฝังหินอ่อนสีขาวในหินทราย หินที่ใช้ประดับอาคารเป็นหินที่มีฟอสซิลอายุเก่าแก่หลายสิบล้านปี ภายในเสาและเพดานเขียนลายดอกไม้ประสานสีงดงามเป็นศิลปะผสมผสานอย่างกลมกลืนระหว่างกรีกเอเชียกลางและอิหร่าน โถงกลางภายในสุเหร่าจะมีเสียงสะท้อนหากพูดจากกำแพงด้านหนึ่งจะได้ยินเสียงสะท้อนไปยังกำแพงอีกด้านหนึ่งได้ สุเหร่าแห่งนี้สามารถรับผู้มาปฏิบัติศาสนกิจได้ถึง หกหมื่น คนปัจจุบันเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของเมืองละฮอและมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ห้าของประเทศในเอเชียกลาง ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ละฮอซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในปากีสถานและใหญ่เป็นอันดับหกของโลกสร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้า บนที่ซึ่งเคยเป็นห้องโถงของตึกที่ใช้จัดนิทรรศการปัญจาบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ด ต่อมาได้ย้ายมาสถานที่ใหม่ในย่านการค้าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เซอร์กังการามสถาปนิกในสมัยนั้นออกแบบ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นแบบโกธิกโมกุล สะท้อนมรดกทางสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ของเมืองละฮอ รวบรวมโบราณวัตถุและงานศิลปะไว้จำนวนมาก เช่น โบราณวัตถุที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา เช่น ภาพสลักนูนต่ำนูนสูงที่ประดับพุทธสถาน เป็นภาพสลักประวัติพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนประสูติ ประสูติ พิธีอภิเษกสมรส ทรงออกผนวด ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ตรัสรู้และปรินิพพาน พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ในปางต่างๆ ส่วนที่แสดงศิลปะวัตถุ จารึกของศาสนาฮินดู ศาสนาเชน มีเทวรูปที่ทำจากทองเหลือง ส่วนก่อนประวัติศาสตร์ ส่วนประดับอาคาร งานศิลปะที่ทำจากงาช้าง รูปอาคารอื่นๆ เครื่องมือที่ทำจากหิน หม้อไหที่ขุดพบที่โบราณสถานฮารัปปาและโมเชนโจดาโร ส่วนจัดแสดงเครื่องดนตรีโบราณ ผ้า กระเบื้อง อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ พรมโบราณทอด้วยมือในสมัยของกษัตริย์ชาจาฮาน ส่วนนิทรรศการภาพเขียนขนาดเล็ก หอเก็บคัมภีร์ตัวเขียน มีรูปที่เขียนบนงาช้าง เช่น รูปพระนางมุมตาชมาฮาล พระมเหสีของกษัตริย์ชาจาฮาน ที่ทรงสร้างพระราชวังทัชมาฮาลให้ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ได้นำเหรียญหายากในสมัยกรีกและโมกุลถวายทอดพระเนตรเป็นกรณีพิเศษ มีเหรียญตั้งแต่สมัยก่อนพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช มาจนถึงเหรียญสมัยโมกุลและสมัยอาณานิคมอังกฤษ
It's very interesting point.
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบมุขมนตรีแห่งรัฐปัญจาบ นายมูฮัมหมัดชาบาสชารีฟ มุขมนตรีแห่งรัฐปัญจาบ ถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเพร์ลคอนติเนนตัลละฮอ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมาวินตันอัธนาวิน เอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามาบัดและภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามาบัดเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติอัลลามาอิกบักเมืองละฮอ นายไซยิดดาซูกราอิมามวุฒิสมาชิกผู้ติดตามเกียรติยศ นายโซเฮลมะมูด เอกอัครราชทูตปากีสถานประจำประเทศไทย นายมาวินตันอัธนาวิน เอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามาบัดและภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามาบัดเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จแล้ว ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ พี จี สามสี่หก เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน